มันเป็นใบหน้าที่แม้จะมีเขาสวย แต่ก็ถูกบดบังด้วยร่องรอยบาดลึก เหมือนโดนของมีคมกรีดเวอะหวะ ดวงตาถลนออกมานอกเบ้า สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องราวสุดหลอนที่เกิดกับผู้เล่า ในวันที่เขาต้องเดินทางกลับบ้าน หลังจากเลิกงานในเวลากลางคืนที่ดึกดื่น บนถนนสายหนึ่งในชนบท ที่เต็มไปด้วยอุโมงค์ต้นไม้ เป็นระยะทางกว่า 40 กิโลเมตร เขาจะต้องทำอย่างไร เมื่อต้องขับรถระยะทางไกลๆ ไปพร้อมกับความหลอนเพียงลำพัง ซึ่งผู้เล่าได้เล่าเอาไว้ว่า ย้อนเวลากลับไปในประมาณ 10 ปีก่อน ถนนชนบทเส้นทางบ้านผม ถนนหนทางบางช่วงยังคงมืดมิด แม้จะมีเสาไฟส่องสว่างอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้มีต่อเนื่องยาวไกล วันนั้นผมจำได้ว่า พวกเราทำงานกะดึก กว่าจะได้กลับบ้านก็หลังเที่ยงคืนไปแล้ว เพื่อนแต่ละคนก็มีเส้นทางกลับบ้านที่แตกต่างกันไป ถึงเวลาก็แยกย้ายกันไปตามระเบียบ ผมแยกย้ายกับเพื่อนในราวๆเฉียดตีหนึ่ง หักพวงมาลัยออกจากโกดังสินค้าแล้ว ก็เลี้ยวขวาขึ้นถนนใหญ่ ถนนสายนั้นในยุคนั้นยังไม่ได้ขยายถนนหนทาง ใหญ่โตเหมือนทุกวันนี้ เรียกว่าขับรถสวนเลนกันค่อนข้างลำบาก โชคอย่างดีที่รถราในสมัยนั้นก็ยังไม่พลุกพล่านมากนัก แต่ในความโชคดี ผมกลับมองว่าถนนทั้งสายและดูเปล่าเปลี่ยว และก็เงียบเหงาพอสมควร จากโกดังสินค้าที่ทำงานของผม ไปถึงบ้านน่าจะอยู่ในราวๆเกือบ 40 กิโลเมตร ผมขับรถไปเรื่อยๆ เปิดเพลงในรถฟังเพลินๆ พอให้เป็นเพื่อนกัน ระหว่างขับรถไปเรื่อยๆนั่นเอง จู่ๆผมก็รู้สึกเหมือนขับรถทับอะไรบางอย่าง เสียงดังกึก หลังเสียงนั้น ผมบอกตัวเองว่าคงจะอุปทานไป หรือไม่ก็คงจะเป็นขอนไม้ ที่หล่นบนถนนสายเล็กๆนั่น เพราะถนนเส้นนั้นมีต้นไม้ใหญ่ตระหง่านเต็มสองข้างทาง กิ่งก้านสาขาปกคลุมชนกันราวกับอุโมงค์ที่ทอดยาว อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นว่า ในเวลากลางวัน มันก็สวยงามดีอยู่ แต่ตกกลางคืนเท่านั้น มันดูดำทะมึนไปหมด เหมือนกับแสงจันทร์แสงดาว ไม่อาจทะลุผ่านกิ่งก้านของต้นไม้ ลงมายังถนนได้ เมื่อใจบอกตัวเองว่าแค่ขอนไม้ ผมก็ไม่ใส่ใจอะไรทั้งนั้น ยังคงขับรถต่อไปเรื่อยๆ แต่ก็แปลก ที่รถของผม ปกติจะขับพุ่งทะยานเป็นอย่างดี มันกลับหนืดหนึบเหมือนยางรถแบน หรือเหยียบทับถนนลาดยาง ที่ยังไม่แห้งดี มันหนึบๆจนผมเผลอมองหน้าปัดบอกเข็มไมล์ เห็นชัดว่ามันแทบไม่กระดิก ราวกับรถจอดสนิทอยู่ หรือแค่เพียงไหลไปเรื่อยๆ อย่างไร้จุดหมายเท่านั้น ผมพยายามปลอบใจตัวเองให้คิดในแง่ดี แต่ก็ไม่กล้าจอดเพื่อลงไปดูอะไรในเวลานั้น เพราะยังอยู่ในช่วงถนนที่มืดมิดเป็นอันมาก ต่อเมื่อผมขับเลยอุโมงค์ต้นไม้มาหน่อย เรียกว่าพอมีช่องว่าง ให้ลำแสงจากดวงจันทร์ สาดส่องลงมายังพื้นถนนอยู่บ้าง ผมก็ตีไฟฉุกเฉิน เลี้ยวชิดไหล่ทางให้มากที่สุด เพื่อลงไปสำรวจยางรถของตัวเอง ตั้งใจว่า ถ้าหากว่ายางแบนจริง ก็คงต้องโทรหาเพื่อน ที่เป็นกู้ภัยให้มาช่วยกันหน่อย แต่เมื่อผมลงไปสำรวจ ตั้งแต่ล้อหน้า ไปจนถึงล้อหลัง ทุกอย่างก็ดูปกติดีหมด ไม่มียางเส้นไหนบี้แบน จนบดถนนมาเลยสักนิด ผมส่ายหน้าออกมาอย่างขัดใจ คนยิ่งง่วงๆ จะมาเสียเวลากับการลงมาดูยางรถอีก บ่นออกไปแล้ว ผมก็เดินอ้อมจากท้ายรถ กลับมาตรงล้อหน้า เพื่อเปิดประตูด้านคนขับ แต่ขณะที่ผมเอื้อมมือไปเปิดประตูนั้นเอง ผมก็รู้สึกถึงความเหนียวหนึบของอะไรบางอย่าง ที่ยึดเกาะข้อเท้าของผมเอาไว้เต็มแรง เสียงมันแรงเหมือนลักษณะตะปบมือแรงๆที่ข้อเท้า ผมใจหายวาบ ว่ามือใคร แล้วมันมาจากไหน ในเมื่อรอบๆตัวของผม ไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียว ยังไม่ทันจะตอบโจทย์ตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เหล่าสุนัขของชาวบ้านในละแวกนั้น ก็พากันเห่าหอน รับกันเป็นทอดหน้าตาเฉยได้อีก ผมใจหายวาบ ขนลุกกรูเกลียวขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ แม่เคยสอนผมไว้ว่า คนเราเมื่อตกอยู่ในความกลัว มักเห็นอะไรได้ทุกอย่าง และหวาดกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็น ตั้งแต่เด็กจนโต ผมกับน้องเลยถูกสอนให้มีสติอยู่เสมอ ตอนนั้นใจผมนึกถึงพุทธคุณ นึกถึงคำสอนของแม่ ที่เปรียบเสมือนอาวุธป้องกันตัวของผม จากนั้นผมก็ค่อยก้มหน้าลงมองที่ข้อเท้าของตัวเอง เสียงเหมือนมีบางสิ่งผลุบหายเข้าไปใต้ท้องรถ ขณะที่ข้อเท้าของผมยังคงว่างเปล่า ทุกอย่างปกติดี ไม่มีมือ หรือสิ่งใดมาเกี่ยวพันข้อเท้าของผมเอาไว้สักนิด หรือบางที ผมอาจจะเกิดความกลัวเสียงหมาหอน จนหลอนไปเองก็อาจเป็นได้ ผมบอกกับตัวเอง แล้วก็ถอนหายใจยาวอย่างโล่งอก เปิดประตูคนขับขึ้นไปได้ ผมก็มุดตัวเข้าไปนั่งอยู่หน้าพวงมาลัยรถ แต่ให้ตายเถอะ ที่เบาะว่างๆข้างคนขับในเวลานั้น มันปรากฏร่างของหญิงสาวผมยาวคนหนึ่ง สวมเสื้อสายเดี่ยว กางเกงขาสั้น อวดเรียวขาขาวๆ วินาทีนั้นผมเผลอร้องออกมาด้วยความตกใจ อารมณ์ในเวลานั้น มันกระเจิดกระเจิง แล้วก็น่าตกใจอยู่ไม่น้อย ผมขับรถออกมาจากโกดังที่ทำงานคนเดียว แล้วใครกัน มานั่งอยู่บนรถของผมได้ ภาพนั้นทำเอาผมถอยหลังกรูด ไม่กล้าขึ้นไปนั่งบนรถ และขณะที่ผมกำลังลังเล ว่าจะทำยังไงต่อไปดี ฉับพลันนั่นเอง ร่างของหญิงสาวบนเบาะ ก็ค่อยๆหักลงทีละชิ้น ราวกับเป็นตุ๊กตาปูนปั้น เริ่มจากแขนทีละข้าง ตามด้วยขาที่ห้อยลงบนพื้นรถ ที่พีคที่สุดก็คือ ศีรษะที่ตั้งอยู่บนบ่า เส้นผมยาวๆ ที่เหมือนถูกกระชากรุนแรง ก่อนจะหักดังโพะ หลังเสียงนั้น ศีรษะของหญิงสาวก็กลิ้งขลุกขลักมาตั้งตระหง่านอยู่ตรงเบาะคนขับ มันยิ่งทำให้ผมถอยหลังห่างจากรถตัวเองออกไปอีก บ้าไปแล้ว ผมต้องประสาทหลอนไปแล้วแน่ๆ ที่เห็นดวงตาเหลือกถลน ของหญิงสาวหลุดออกมาจากเบ้าตา ก่อนที่เส้นผมยาวๆนั้น จะค่อยๆเลื่อนยาวออกมาเรื่อยๆ ก่อนจะลงมาพันอยู่รอบข้อเท้าของผม เสียงหัวเราะบาดลึกของผู้หญิงคนนั้น แข่งกับเสียงสุนัขเห่าหอนกันเป็นทอดๆ ไม่มีวี่แววว่าจะหยุดลงง่ายๆ ยังไม่รวมเสียงแหกปากลั่นของผมด้วยในเวลานั้น เป็นใครก็คงเผ่นเหมือนกัน มันไม่ใช่เรื่องสนุกแล้ว ผมคงจะเจอดีเข้าให้แล้วจริงๆ ผมร้องตะโกนเสียงดัง แล้วก็วิ่งไปด้วย สะบัดขาจนหลุดจากเส้นผมที่รัดข้อเท้าเอาไว้ แรงกระชากมันทำให้ผมแสบแปลบๆที่ข้อเท้า แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ผมหยุดวิ่ง วิ่งไปอย่างไร้จุดหมาย จะหาบ้านคนก็ทั้งยาก แม้แต่ปั๊มน้ำมัน จุดพักรถสักนิด ที่ให้แสงสว่างก็ไม่มี วินาทีนั้น ผมนึกขึ้นมาได้ว่า ผมมีเพื่อนกู้ภัยอยู่หลายคน แต่เมื่อล้วงมือลงไปในกระเป๋ากางเกง ผมก็แทบร้องไห้ ให้ตายเถอะ นี่ผมคงลืมโทรศัพท์มือถือเอาไว้บนรถแน่ๆ ผมพยายามตั้งสติ วิ่งมาไกลขนาดนี้ เหลียวมองกลับไป ก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีสิ่งใดติดตามมา บางทีมันอาจจะเป็นผู้ผีสาวขี้เล่น ที่อยากออกมาหยอกล้อชายหนุ่มในยามค่ำคืนก็ได้ ยังไงซะ การกลับไปตั้งหลักที่รถ แล้วขับรถกลับบ้านให้เร็วที่สุด น่าจะเป็นหนทางที่ดี กว่าการวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงไร้จุดหมายแน่ๆ ผมตัดสินใจกึ่งวิ่งกึ่งเดิน กลับมาจนถึงรถ ที่จอดอยู่ริมถนนสายนั้น นึกแปลกใจว่าทำไมค่ำคืนนี้ มันถึงทั้งมืดมิด และดูราวกับเป็นถนนร้างอย่างนี้ก็ไม่รู้ จะหาเพื่อนร่วมทางเพื่อขอความช่วยเหลือสักคน ยังหาแทบไม่เจอ ผมเหมือนจะบ่นๆกับตัวเอง ก่อนจะตัดสินใจเปิดประตูรถอย่างกล้าๆกลัวๆสิ่งที่ผมกวาดตามองก็คือ เบาะที่นั่งข้างคนขับ เมื่อเห็นว่ามันว่างเปล่า ผมก็ค่อยถอนหายใจโล่งอก ไม่เสียเวลาคิดนาน รีบกระโจนขึ้นไปนั่งบนรถ ติดเครื่องได้ ผมก็ใส่เกียร์เดินหน้าทะยานไปอย่างรวดเร็ว ที่น่าประหลาดใจอีกอย่างหนึ่งในค่ำคืนนั้นก็คือ เมื่อผมขึ้นมานั่งบนรถอีกครั้ง แล้วทะยานฝ่าความมืดไปข้างหน้า ยางรถที่ว่าเหน็บเหนื่อย ก็กลับมาเหมือนปกติทุกอย่าง รถเก๋งคันเก่งของผม มันทะยานไปอย่างไม่ติดขัด ไม่มีวี่แววว่าอยากจะแบน หรือจะมีบางสิ่งมายึดเหนี่ยวล้อรถให้ช้าลงได้อีก ผมขับไป เพ่งมองหลักกิโลเมตรไป อีกประมาณไม่ถึง20กิโลเมตร ก็จะถึงที่พัก ผมปลอบตัวเองให้มีสติ ไม่ลืมที่จะหยิบโทรศัพท์มือถือ มาวางไว้ใกล้ๆตัว อย่างน้อยถ้ามันจะเกิดเหตุการณ์สุดสะพรึงใดๆขึ้นอีก ผมจะได้ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆได้ทัน แต่ขณะที่ผมกำลังคิดอยู่ในใจนั่นเอง จู่ๆก็ปรากฏเสียงหวานๆ เยือกเย็น ดังมาจากเบาะหลังรถของผม จะขอให้ใครช่วยดีนะ ใครก็ได้ ผมเผลอตอบไปอย่างรวดเร็วอย่างลืมตัว ต่อเมื่อนึกขึ้นได้ว่า ผมขับรถอยู่คนเดียวบนถนนสายนี้ ไม่ได้มีใครติดสอยห้อยตามมาด้วยสักนิด เท่านั้นแหละ ผมก็ขนหัวตั้งขึ้นมา เหลือบมองกระจกมองหลังด้วยสัญชาตญาณที่มี กอดมือไม้ที่กำพวงมาลัยเอาไว้แน่นนั้น จะชื้นไปด้วยเหงื่อที่ซึมออกมาด้วยความหวาดกลัว ไม่ใช่ใคร มันเป็นใบหน้าที่แม้จะมีเขาสวย แต่ก็ถูกบดบังด้วยร่องรอยบาดลึก เหมือนโดนของมีคมกรีดเวอะหวะ ดวงตาถลนออกมานอกเบ้า ริมฝีปากที่แย้มยิ้มนั้น ฉีกมาถึงรูหู กลิ่นคาวเลือดคล้าคลุ้ง ปะปนกับกลิ่นน้ำหนองชวนสะอิดสะเอียน ผมไม่รู้ว่าเวลานั้น ผมเหยียบคันเร่งเร็วแค่ไหน ผมรู้แต่ว่า มันเร็วกว่าทุกครั้งที่ผมเคยเหยียบมาก่อน ผมไม่มีเบรก ไม่กล้าแตะเบรก ผมกลัวการวิ่งหนีภูตสาวบนถนนสายนั้นแล้ว เพราะจากประสบการณ์ก่อนหน้านี้ ยิ่งวิ่งก็เหมือนยิ่งไกลออกไป และเต็มไปด้วยความมืดมิด ในใจผมคิดถึงแต่คำสอนของแม่ ตั้งสติ สวดมนต์บทที่พอจดจำได้ สวดมันไปเถอะ ยังไงก็ขอให้มันไปพ้นๆ จากรถของเราก็พอ ผมสวดมนต์ไป เหยียบคันเร่งไป รู้เลยว่ามันเร็วมาก เพราะดูจากหลักกิโลเมตร อีกไม่กี่กิโล ก็จะถึงบ้านของผมแล้ว ให้มันรู้ไปว่า ผีสาวนั่น มันจะตามผมไปถึงบ้าน บอกกับตัวเอง แล้วผมก็ขับทะยานต่อไป ก่อนจะรู้สึกเหมือนตัวเองขับรถเข้าเส้นชัยยังไงอย่างนั้น เมื่อหลุดพ้นจากถนนสายชนบทอันมืดมิด เข้าสู่เส้นหลักที่มีไฟส่องสว่าง อีกไม่ไกลก็จะถึงบ้านของผมแล้ว ผมเหลือบมองกระจกหลังอย่างกล้าๆกลัวๆก่อนผ่อนลมหายใจเบาๆ ภาพหญิงสาวสุดสะพรึงนั่น อันตรธานหายไปแล้วในเวลานั้น แต่สิ่งที่เหลืออยู่ คือกลิ่นเหม็นตลบอบอวน ที่เหมือนไม่เลือนหายไปจากรถของผมเลยสักนิด ผมบอกกับตัวเอง ว่าช่างมันเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาเข้าคาแคร์ให้เอี่ยมสะอาดไปเลย ก่อนจะถึงบ้านในราวๆสัก5 กิโลเมตรเห็นจะได้ ฉับพลันนั่นเอง เสียงสัญญาณโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เพื่อนของผมที่เป็นกู้ภัยคนหนึ่ง โทรมาด้วยเสียงตื่นตกใจ จนผมต้องบอกให้มันใจเย็นๆมีอะไรค่อยๆพูดกัน มันก็บอกว่า พวกมันรวมตัวกันอยู่หน้าบ้านผม เพราะมีเหตุว40แจ้งอุบัติเหตุตามเส้นทาง ที่ผมขับกลับมาบ้าน ถนนชนบทที่เต็มไปด้วยอุโมงค์ต้นไม้นั่น มันถามผมเสียงสั่นว่า ปลอดภัยดีไหม เจอกับเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า เพราะก่อนหน้าที่ผมจะเดินทางออกจากโกดังที่ทำงานนั่น มีหญิงสาวที่กลับจากทำงานในร้านอาหาร ได้เดินข้ามถนนตัดหน้ารถอย่างกระชั้นชิด ทำให้ถูกรถชน และทับร่างของเธอ แถมยังลากไปไกลอีกหลายสิบเมตร ผมได้ฟังอย่างนั้น ก็ถึงกับอ้าปากค้าง อดนึกไปถึงแม่สาวน้อย ที่นั่งอยู่บนรถผมในช่วงหนึ่ง บนถนนสายนั้นไม่ได้ ก่อนที่พวกเพื่อนๆ จะบอกว่าให้ผมขับรถดีๆ กลับมาถึงบ้านค่อยคุยกัน และเมื่อผมขับรถกลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัย ก็พบว่าบรรดากู้ภัยเพื่อนๆของผม 2-3 คน นั่งกินเหล้าย้อมใจรออยู่หลังรถกู้ภัย พวกมันแทบจะแข่งกันเล่า ถึงเรื่องราวอุบัติเหตุ ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ด้วยความตื่นเต้นและตื่นกลัว ก่อนจะบรรยายถึงความสวยของสาวเสิร์ฟนั่น จนผมแทบเคลิ้มตาม แต่ก็มาสะดุดใจตรงลักษณะการแต่งกาย กับผมยาวจนถึงกลางหลังนั่น มันทำให้ผมถึงกับขอดูรูปของผู้หญิงคนนั้น พร้อมกับบอกเพื่อนว่า ขอเป็นรูปที่ดูสวยงาม ห้ามเอารูปตอนเธอถูกรถชนมาให้ดูเด็ดขาด เมื่อเพื่อนส่งภาพให้ดู ผมก็ถึงกับเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึง ไม่ผิดจริงๆ ทั้งรูปร่างหน้าตา ทั้งสีของเสื้อผ้าและการแต่งกาย มันคือภาพของผู้หญิงที่คืบคลานออกมาจากใต้ท้องรถของเขาชัดๆ ให้ตายเถอะ ที่เขาว่าวิญญาณผีตายโหง ที่ตายโดยไม่รู้ตัว มักจะมีพลังอำนาจหลอกหลอน คนที่ผ่านไปมาตามเส้นทางที่เกิดเหตุนั้นได้ ผมถึงกับสวดแผ่เมตตาอยู่ในใจ พร้อมกับส่งจิตไปถึงเธอ ว่าผมจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ และผมไม่ได้รู้สึกโกรธเคืองเธอแต่อย่างใด เชื่อว่าที่เธอขึ้นมานั่งบนรถของผมนั้น เป็นช่วงเวลาที่ผมหลุดเข้าไปอยู่ในวังวน ของดวงวิญญาณของเธอพอดีพอดี มากกว่าที่เธอจะมาหลอกหลอนให้ผมตื่นกลัว โลกหลังความตาย เป็นโลกที่น่าสะพรึงกลัว ในห้วงเวลาที่ถนน คน และผี มาบรรจบกันพอดี มันก็ทำให้เกิดเหตุการณ์สุดหลอน น่าสะพรึงกลัวขึ้นมาได้อย่างเสมอ อย่างไม่คาดคิด และก็เชื่อว่า ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องราวร้าย ในชีวิตของใครทั้งนั้น ประสบการณ์หลอนบนท้องถนนในชนบทครั้งนั้น แม้ว่าเวลาจะผ่านมานานนับ10 ปี แต่ผมเองก็ไม่เคยลืมเลือน เพราะนั่น เป็นเรื่องราวหลอนระทึกสุดแล้ว ในชีวิตของผม